คลิปหลายคักจนลืมลงค่ะทุกคนคลิปนี้ตั้งแต่มื้อที่ไปเที่ยวน้ำตกตาดโตนกันเนาะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางระหว่างที่เดินทางจ้ามื้อนี้ก็ไปกันทั้งหมดห้าคนเด้อไปเลื่อนเบิ่งรูปเบิ่งวิดีโอว่าเจ้าของบ่ทันได้ลงก็เลยต้องลงจักหน่อยจ้าน้ำตกตาดโตนนี่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะซึ่งระยะทางที่ห่างจากบ้านแหม่มก็ประมาณ
ขา จะค่ะ จ้า ไปค่ะ จ้า ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลแถวๆบ้านแหม่มน่ะบ่มีน้ำตกถ้าไปก็คือต้องไปตาดโตนแล้วก็ไปแถวปากช่องเลยช่วงที่แหม่มไปนี่ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะบรรยากาศข้างทางก็เขียวขจีเลยค่ะทุกคนธรรมชาติบำบัดอีหลีค่ะทุกคนเบิ่งเปียงสวยงามมากที่แหม่มไปนี่บรรยากาศก็ดีดีบ่มีฝนเด้อระหว่างที่ขึ้นรถไปแม่ก็เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากพี่ฝากน้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลงเขาเด้อค่ะเริ่มเข้าในเขตอยุธยาแล้วตกตาดโตนนี่มันก็บ่ได้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วล่าสุดก็ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเกาหลีพุ่นล่ะกลับจากเกาหลีเราก็เลยอยากพาครอบครัวมาเที่ยวนิดป่าในเขตอยุธยานี่ก็เป็นตามีเห็ดเนาะทุกคนว่าถึงมีได้ก็เข้าไปเก็บบ่ได้ดอกจ้าเพราะว่าทางอุทยานน่ะเพิ่นห้ามไว้ค่ะบรรยากาศดีดีทุกคนขาเขียวชอุ่มเลยบ่ได้มาสิบกว่าปีแต่ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายปานใดถนนหนทางก็เหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือต้นไม้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเข้ามาถึงเขตอุทยานแล้วก็หาที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบทุกคนก็เตรียมสัมภาระลงจากรถขนของลงจากรถค่ะเพราะว่าเตรียมของมาหลายพอจอดรถได้แม่งก็ถ่ายคลิปทันทีเลยค่ะทุกคนเห็นบ่ค่ะนี่คืออีหยังนี่คือดอกกระเจียวค่ะทุกคนค่ะคือแบบสวยมากที่เกิดเองก็มีที่ปลูกเองก็มีเด้อค่ะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นปลูกไว้เนาะแต่ว่าปกติสิมีดอกกระเจียวสีขาวแต่ว่ามื้อนี้เห็นตั้งแต่ดอกกระเจียวสีชมพูค่ะเอ๊ะหรือว่าสีม่วงเหรอนานๆได้มาเจอธรรมชาติแบบนี้ก็หิวใจสุดๆเลยมีโอกาสยามใดว่างยามใดมันก็สิพาครอบครัวไปเที่ยวแบบนี้อีกล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่ถ่ายวิดีโอได้สักพักนึงเราก็ได้เวลาเดินขนของลงไปน้ำตกแล้วระยะทางที่เดินลงไปน้ำตกนี่ก็เป็นกิโลเลยเด้อค่ะทุกคนนี่น้องโตโน่เนาะค่ะแม่ก็ให้ถือสาดไปเนาะค่ะทุกคนมื้อนี้ของหลายคักซอยกันถือคนละไม้ละมือโตโน่ก็ปีนขึ้นไปเทิงเขาแล้วค่ะเพื่อสิเดินไปตามถนนเนาะค่ะส่วนพี่โมเดลก็แล่นกลับลงไปรับยายคือตอนแรกที่ลงรถน่ะเฮาบ่ได้เดินตามถนนเฮาดันเดินเลาะข้างล่างก็เลยต้องพากันปีนเขาขึ้นมาแบบนี้โมเดลก็ลงไปเอาคุณยายขึ้นมาเนาะทุกคนเห็นบ่ค่ะมีกระตงกระตานั่นก็คืออุปกรณ์ที่เฮามาปิกนิกระหว่างการเดินทางพวกแม่ก็แวะซื้อปิ้งไก่ส้มตำข้าวเหนียวมานำออกเดินทางตั้งแต่เช้าบ่ทันได้พากันกินข้าวเด้อค่ะก็กะว่าสิมากินอยู่น้ำตกนี่ล่ะจริงๆรถผ่านเข้ามาบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าที่ทุกคนเห็นผ่านไปแวบๆนั่นก็ของเจ้าหน้าที่ทางอุทยานเด้อส่วนนักท่องเที่ยวก็คือต้องจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินลงมาน้ำตกสัมภาระในการมาปิกนิกมื้อนี้ก็หลายค่ะค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาก็หอบของพะรุงพะรังเหมือนครอบครัวแหม่มนี่ล่ะระยะทางที่เดินลงไปน้ำตกนี่ก็ไกลเติบอยู่เด้อแล้วขณะที่ลงไปนั่นก็คือถือของพะรุงพะรังไปนำก็เหนื่อยคือกันนานๆจังสิได้ออกกำลังกายแบบนี้ก็เล่นเอาซะปวดขากันเลยทีเดียวเดินมาได้ครึ่งทางแล้วโมเดลก็ดันไปสะดุดตาเห็นอีหยังสักอย่างหนึ่งค่ะทุกคนครีเอเตอร์แบบเราจะพลาดได้ยังไงล่ะทุกคนตามมาเบิ่งเด้อค่ะว่าน้องโมเดลน่ะไปเจออีหยัง
จ้า ค่ะ ธรรมชาติ มืด ค่ะ จ้า ค่ะ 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 หนึ่ง พอ เบิ่งไว้ ค่ะ ใด เข้าค่ะ ทุกร้อย คัก หยัง มาก ค่ะเนาะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ จ้า อัน ขา โตจ้า เนาะ ค่ะ จ้า ค่ะ กันจ้า ออกค่ะ จ้า รถคือ ค่ะ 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 เด้อ พอเดิน คน คะ
เออหิน
ป๊าด กิ้งกือยักษ์ทุกคน เดี๋ยวเราเอามือมาทาบเบิ่งดูเดี๋ยวทาเบิ่งความใหญ่ของเขาดู ป๊าดกิ้งกือยักษ์
เท่านิ้วมือ
ป๊าด
แม่มันเนาะ
ใหญ่คักใหญ่แน่ เฮ้ย
บ้า เมื่อลูกมันตกใจ
มึงขา เฮ้ย โหดโพ
เฮ้ยเห็นบ่คะทุกคนเบิ่งไปก็ขนคิงลุกไปจ้าโตใหญ่คักอีหลี
เดินลง
มาอีกบ่ไกลก็เจอน้ำตกเนาะค่ะเฮาก็เลือกเอาสถานที่เลยว่าเฮาสินั่งหม้องใดแม่นไปถึงนักท่องเที่ยวบ่ทันหลายเฮาก็เลยได้สิทธิ์ที่จะเลือกหม้องนั่งก่อนเขาหม้องที่แม่มเลือกนี่ก็เป็นโขดหินยื่นเข้าไปในน้ำตกมื้อนี้เฮาก็เตรียมสาดมาปูปิกนิกไว้กินข้าวนำค่ะทุกคนค่ะค่ะบรรยากาศดีดีปูสาดเตรียมสถานที่แล้วเฮาก็เอาข้าวมานั่งกินกันเลยได้ฟีลขนาดเลยค่ะนั่งกินข้าวอยู่ข้างน้ำหลังจากที่กินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วน้องโตโน่ก็อยากลงน้ำค่ะทุกคนค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แทบบ่ทันกันเลยทีเดียวจ้า
ตอนที่ จ้า เด้อค่ะ เบิ่งดู พอ ค่ะ ตก ค่ะ โตโน่หันหน้ามาหน่อยนี่น้ำตกเด้อค่ะ คือช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะค่ะทุกคนน้ำมันก็เลยขุ่น
โอ้
ปกติน้ำตาดโตนน่ะมันจะใสกว่านี้เนาะค่ะพู้เด็กน้อยมาเล่นหลายหลายเด็กน้อยมาเล่นหลายหลายโอ้ยยายเหมียวนั่งนี่เสื้อก็คือบ่มาเปลี่ยนโอ้
ตู โอ้ ยผู้ใด
เสื้อก็บ่มาเปลี่ยน
นอนลงเอามาอยู่
คือบ่เอาใส่เสื้อเล่นคือใส่เสื้อไปเที่ยวลงน้ำแล้วบัดนี้
นี่เสียอยู่
นี่นะคะ บรรยากาศดีดี
ว้าว
หม้องนี้ก็พากันมานั่งกินข้าวเนาะค่ะ
เออทำทานอน
นี่นั่งอยู่ริมเลยค่ะ ริมริมริมเลย ริมถนนเลย
นี่
เอ้ยบ่แม่นริมถนนว่าซั่นว่า ริมน้ำตก
ไปยัง
บ่ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิป โอ้ นอนแช่น้ำปานอิหยังก่อปลาพะยูนบ่ <laughs> โอ้ยแมงวีหลายแหม
มาจนฮอดท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อเอาไว้พ้อกัน
ค่ะ
อี พี หน้าสวัสดีค่ะทุกคน